ตามตามอยู่ครับตามติดตามอยู่แล้วก็แล้วก็เป็นเป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว
ซึ่งปีนี้ก็คือมาร่วมชม
ใช่ร่วมชมครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมีเดินทั้งวันเลยใช่ใช่ใช่
อ๋อมีเดินด้วย
ใช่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  Club Friday
สำหรับ พี่เอมเนี่ยการใช้ชีวิตในต่างประเทศมาก่อนแล้วก็พอได้มาเจอแฟชั่นของไทยเนี่ยคิดว่ามันมีความแตกต่างกันมากไหม
โอ้โหผมว่านะแฟชั่นเป็นเป็นหนึ่ง วงการหนึ่งโลกที่แบบมันเชื่อมกัน พอสมควรนะ เพราะว่าแฟชั่นทุกทุกประเทศมันจะมีความแบบหักมุมอ่ะมันมีความคิดแบบแปลกใหม่ มันจะไม่ตามเทรนด์อยู่แล้ว มันจะไม่ไม่ไม่ตามสังคมอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว มันจะทุกอย่างทุกโชว์ทุกแบรนด์ไม่ใช่ไม่ต้องดูจากประเทศเลยคือดูจากแต่ละแบรนด์มันก็แบบเหมือนคนละโลกกันอยู่แล้ว
คือแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีเอกลักษณ์
ใช่มันมันใช่ครับมันไม่ไม่ได้ตาม ตามประเทศขนาดนั้นสำหรับผม
แล้วอย่างแล้วอย่างตัวเองเองอะค่ะคิดว่าตัวเองแบบเป็นสายแฟชั่นขนาดไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเราแต่งแบบ casual ธรรมดา
สายแฟชั่นครับ ผมพูดมาตลอดว่า ความแต่งตัวแฟชั่นแบบความแต่งตัว casual ก็เป็นถือว่าเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะ คือยังไงก็ถ้าเกิดคุณใส่อะไรคือคือนั่นคือแฟชั่นของคุณ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้อินขนาดนั้นแบบในการแบบแต่งตัวให้แบบอลังการให้แต่ว่านั่นไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่แฟชั่น การการแฟชั่นสำหรับผมก็คือการเลือกชุดถือว่าก็อินในระดับหนึ่ง
ก็ตามตามกาลเทศะ
ใช่ ใช่ใช่มันไม่เรียบง่ายก็ได้ใส่สบายก็ได้
แล้วพูดถึงความเป็นแฟชั่นในตัวเราเราแต่งตัวประมาณไหนโดยปกติแล้ว
ก็เป็นคนที่โอเคเมื่อก่อนกางเกงกีฬาเสื้อกีฬาอะไรก็ได้ที่สบายทำให้ไม่ร้อนเพราะผมเป็นคนที่แบบเหงื่อแตกง่ายมากถ้าเกิดอยู่นานพอก็น่าจะเห็นนะครับ <laughs> แต่ว่าเอ่อ ถือว่าเรียบง่ายสไตล์ cool ๆเท่ๆ street ถือว่าเป็นแนว street ชุดนี้เหรอ
ฝากแบรนด์เลย
ชุดนี้คือชุดจาก Leisure Project ทั้งหมดเลยครับเป็นเป็นเสื้อ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมชอบมากเป็นแนวแบบ overcoat แบบยาวๆใช่ overcoat ซึ่งอาจจะไม่ได้มีโอกาสใส่มากในในประเทศแบบประเทศไทย <laughs> เพราะมันร้อน
ใช่
แต่ว่าขนาดร้อนนะ อันนี้คือ Leisure เขาทำชุดแบบสบายมาก สบายจริงๆ แล้วแล้วขยับได้ง่ายจริงๆแล้วเป็นแบบชุดที่ผมเห็นในตัวละครใส่เยอะมาก ตัวละครโดยเฉพาะอ่าพวกแบบ K-drama เกาหลีอะครับ ถือว่าเป็นชุดที่เท่มากมีเสน่ห์มาก
แล้วเราเราเราชอบไหมในลุค
ชอบชอบมากชอบชอบโอเวอร์โค้ทมากที่สุดแต่ว่าเสื้อข้างในก็สบายมาก ตัวส่วนตัวชอบสไตล์นี้มาก อย่างอยู่ในประเทศที่แบบมีโอกาสได้ใส่บ่อยๆ
ได้ใส่จริง
เออได้ใส่ทุกวันอ่ะเออ
อ่ะขอฝากงานวันอ่าฝากแบรนด์แล้วก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับเชิญชวน
ใช่ครับได้ครับก็ฝาก Leisure Project ด้วยนะครับที่ผมได้ทุกคนได้อาจจะได้ชมเป็นแบรนด์ที่ ชุดที่สไตล์เป็นเป็นแนว แต่ว่าเป็นชุดที่ใส่ง่ายเป็น casual แบบ ไม่ใช่ street แต่แนวแบบ beach หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพรุ่งนี้ฝากตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินแบบกับ Club Friday พรุ่งนี้ใช่ แล้วก็ผลงานที่กำลังจะมาก็มีละครที่กำลัง pre-production อยู่ แล้วก็ฝากติดตามผมทางโซเชียลที่จะอัปเดตต่อไป
ยังไม่จบนะยังไม่
แค่นั้นนะ
เดี๋ยวไปจบนะ
ครับ
อ่ะพูดถึงผลงานก่อน ผลงานที่ผ่านมาซีรีส์
โอเค
Nine Years of You
ครับ
ก็คือจบไปแล้ว
ครับผม
กระแสตอบรับสำหรับเราโอเคไหม
โอเคเลยครับโอเคเลยโอเคเป็นเป็นเป็นกระแสที่ดีและคนก็ชื่นชอบนะผมก็โอเค อ่าคอมเมนต์ที่ที่ให้ ปรับปรุงผมก็โอเค happy กับกับตรงนั้นใช่
ซึ่งก็ตอนจบก็ไม่ต้องเผาตึงกัน
ไม่ต้องไม่ต้องเกือบ
เกือบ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 
เกือบเกือบใกล้มากเป็นเป็นซีรีส์ที่ที่ลึกมากเป็นดราม่าที่ลึกจริงๆซึ่งซึ่งมันทำให้ผมแบบโอเคเข้าใจ เรื่องการแสดงได้เยอะขึ้นมากเพราะมันต้องเล่นหลายแบบมากต้องหลายเรื่องราวหลายอารมณ์มากเราต้องไปให้สุดเลยทุกอารมณ์ เป็นเป็นบทเรียนที่ดีมากสำหรับเรื่องแรก
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายท
ใช่นี้อันนี้
เป็นแนวไหนอะไรยังไงแบบ spoil ได้ไหม
พูดไม่ได้เลยครับแต่ว่าอยู่แค่นี่ผู้จัดการเราอยู่เออผมต้องส่งซิกก่อน
มีเซ็นสัญญาอะไรอย่างงี้ไหมโดนปรับอะไรอย่างงี้
อยู่ ไม่มีก็เราเราไม่โดนปรับนะผมก็บอกได้นี่พูดได้นี่ใช่ป่ะไม่โดนปรับ
เออโดนปรับหรือเปล่า
เอางี้มันมัน
ไม่แบบ character อะไรอย่างงี้
มันต่างจากเดิมไหมมันต่างจากเดิมมากไหม
ต่างจากเดิมแน่นอนครับ เรื่องราวนี้ต่างจากเรื่องแรกแน่นอนแต่ว่าผมตื่นเต้นมากที่จะเล่นเรื่องแบบนี้ตัวละครแบบนี้แค่นี้ครับเราพูดได้ว่าเราเราตื่นเต้นแล้วอยากลองแนวนี้มามาสักพักแล้วครับ
ซึ่งถ้านอกจากละครแล้วเนี่ยเรามีมองแบบผลงานด้านอื่นอีกไหม
ก็ก็ก็สนใจในทุกทุก องค์กรแบบทุกแนวอะครับจริงๆถ้าเกิดขอให้ได้ลองและได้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 ทุ่มเทกับมันจริงๆ
อย่างถ้าเป็นร้องเพลงหรือการเต้นอะไรอย่างนี้
นี่ผมถูกทักมาตั้งแต่เข้าวงการแล้วจริงๆก็ก็ พูดได้ว่ากำลังพัฒนา skill ตัวเองอยู่เหมือนกัน
เราอาจจะได้มีแบบว่าเห็นแบบเป็น challenge ก่อนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ ฝากติดตามต่อไปครับ
อ่า เอ็ม วี พูดถึง เอ็ม วีล่าสุด
อ่า What's going on ของพีพี
อ่าเป็นยังไงบ้างเล่าเล่าแบบบรรยากาศ
บรรยากาศกองดีมากเพราะว่าพีพีเป็นคนที่ขี้เล่นมากกวนมากละลายพฤติกรรมได้ได้ดีมากอย่างธรรมชาติมาก เอ่อเขาเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆแล้วแล้วไม่ได้ทำให้ผมแบบเออไม่ไม่กลัวไม่ไม่เกรงไม่อะไรเลย
แต่เขาแบบไปทุกรายการแต่เขาพูดถึงเราทุกเกือบทุกรายการที่เขาออกนะแบบพระเอกเอ็มวีเขาแบบหล่อมาก
จริงเหรอ เขาพูดว่าอะไร เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละเขาพูดไปเรื่อยเขาพูดไปเรื่อยเก่งมากเป็น skill ที่ผมอยากได้มันเป็น skill ที่ผมอยากได้จากเขาจริงๆ คือผมเห็นเขาสัมภาษณ์แล้วผมแบบโอ้ไม่ต้องตอบโดยตรงก็ได้นี่หนาก็ไปนู่นนี่นี่ผมก็ต้องแบบ
ใช่คนไทยไงคนไทย
ใช่คนคนไหนพูดไปเรื่อย
เลย
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากเขาแล้วก็ก็พยายามคือ มันไม่ใช่ตัวผมแต่ผมจะพยายามต่อไปครับ
ไม่แล้วพอได้ได้ร่วมงานกับพีพีอะไรเงี้ยเราอยากเราอยากจะลองแบบซีรีส์วาย
ผมผมไม่ติด ผมไม่เห็นมันเป็นสิ่งที่แยกจากละครปกติด้วยซ้ำมันก็แค่อยู่ที่เรื่องราวอยู่ที่บทแค่นั้นเลย
คือเราไม่ได้ไม่ไม่อยู่ที่ว่าบทบาท
ใช่ซีรีส์วายก็คือซีรีส์อีกอันหนึ่งมันไม่มีไม่มีขอบสำหรับผมอะครับนี่คือวิธีที่ผมมองอืมไม่ติด
เนี่ยเราฝากได้เลยว่าแบบผู้จัดท่านไหนสนใจมีบทอะไรแนะนำแบบ
ใช่ครับผมผมเปิดกับทุกทุกบททุกโอกาสแต่แค่ขอให้เป็นเป็นเรื่องราวที่ดี เป็นตัวละครที่ที่มีเหตุผลอะไรแบบนี้ ครับ
ให้
อ่าสุดท้ายฝากผลงานอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ครับก็ฝากไม่ได้ เพราะว่าพูดไม่ได้เรื่องผลงาน
อ่ะฝากติดตามก็ได้ฝากติดตาม
พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ แต่ว่าก็ก็ฝากติดตามทางโซเชียลด้วยครับ เดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องราวทุกอย่างทาง ไอ จี และ TikTok at เอม ครับ A I M M K ขอบคุณมากครับครับ